มันจะร้องทำไม สงสัย มันคงอยากจะเป็น ห่านย่าง ใช่ไหม ตัวใหญ่แบบนี้ เนื้อน่าจะได้หลายกิโล เดินมาเดินมา เดินมา เดินมาเดี๋ยวโดนแดกมึง สีสวยด้วยนะ มองหน้ามองหน้า คนแปลกหน้าคนแปลกหน้า เดี๋ยวมึงโดนแดก เดี๋ยว มานี่ ทักทายทักทายมานี่ รู้เนี่ย ชื่ออะไรวะ บอกเลยนะชื่ออะไร ฮะ เฮ้ย มันพูดรู้เรื่องนี่หว่า มันพูดตามผมเลยนะ <laughs> เฮ้ยรู้เรื่องเหรอชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไรวะ เฮ้ยมันพูดรู้เรื่องอะนะ เฮ้ยอยากเป็นห่านย่างเหรอ?